รู้ไหมครับว่าละครไทยที่เราดูกันทุกวันนี้เนี่ยมีรากเหง้าที่ยาวนานมากเลยนะ คือมันเริ่มจากพิธีกรรมในวังเลยทีเดียว แล้วค่อยๆ พัฒนามาเป็นศิลปะการแสดงบนเวทีอย่างที่เราคุ้นเคยกัน เรื่องราวของมันนี่คือการเดินทางข้ามเวลาที่น่าทึ่งมากๆ เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิวัฒนาการนี้ไปพร้อมๆ กัน
อ่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดนี้เลยครับ บทพากย์โบราณจากสมัยอยุธยาตอนปลายเนี่ยแหละ คือหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นแรกๆ เลย ที่ทำให้เราได้เห็นคำว่าละครปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งแรก คือเขาบรรยายภาพไว้เลยนะว่า เป็นมโหรสพที่แบบโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก จัดแสดงกันตอนกลางวันแสกๆ เลย
แล้วคำถามก็คือ ไอ้เจ้าละครเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่
ถ้าจะให้สืบย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ หลักฐานสำคัญๆ เนี่ย พาเราย้อนไปไกลถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยทีเดียว แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือ บันทึกที่ให้รายละเอียดได้ชัดเจนที่สุด กลับไม่ได้มาจากคนไทยด้วยกันเองนะ แต่มาจากสายตาของคนนอกก็คือ ราชทูตฝรั่งเศสคนหนึ่งครับ
คือบันทึกของชาวต่างชาติเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพที่ชัดมากเลยครับว่า ละครในยุคนั้นน่ะมันไม่ใช่การแสดงเล็กๆนะ แต่เป็นมโหรสพสเกลใหญ่ที่เล่นกันต่อเนื่องถึง 3 วันเต็มๆ และอีกจุดที่น่าสนใจมากก็คือ เขาบอกว่าคนร้องอ่ะมีแต่ผู้ชายล้วนๆเลย ซึ่งมันก็สะท้อนโครงสร้างทางสังคมในสมัยนั้นได้ดีมากๆเลยครับ
โอเค พอเรามีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนแล้ว ทีนี้เรามาดูต้นไม้แห่งวงการละครไทยกันบ้างดีกว่าครับ ลำต้นหลักที่แตกหน่อออกมาจากรากเหง้านี้เลยก็คือ ละครรำนั่นเองครับ เป็นศิลปะที่ใช้การร่ายรำที่สวยงามมากๆ มาเล่าเรื่อง
ถ้าจะพูดถึงละครรำเนี่ยเราต้องเริ่มที่ละครชาตรีเลยครับ เพราะนี่คือต้นกำเนิดคือบรรพบุรุษของละครรำทุกแขนงเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามนะครับ คณะละครเร่ที่ตระเวนไปแสดงตามที่ต่างๆ เครื่องดนตรีอาจจะมีไม่กี่ชิ้น แต่การแสดงเนี่ยเต็มไปด้วยพลังและความขลังจากความเชื่อ และพิธีกรรมของทางภาคใต้ จนคนเรียกกันติดปากว่าโนราชาตรีครับ
แล้วจากรากเหง้าเดียวกันนี่แหละครับ เรื่องราวมันน่าสนใจตรงนี้แหละ คือละครไทยมันได้แตกแขนงออกเป็นสองสายใหญ่ ๆ ที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย สายหนึ่งก็คือเพื่อความบันเทิงของชาวบ้านทั่วไป ส่วนอีกสายหนึ่งก็เป็นศิลปะชั้นสูงที่อยู่เฉพาะในรั้วในวังเท่านั้น
ความแตกต่างนี้มันชัดเจนตั้งแต่ชื่อเลยครับ ละครนอกก็ตรงตัวเลย คือละครของข้างนอก เป็นของชาวบ้าน ดำเนินเรื่องเร็ว สนุกสนาน ตลกโปกฮา เข้าใจง่าย ในขณะที่ละครในก็คือละครของข้างใน หรือในพระราชฐานนั่นเองครับ อันนี้จะเน้นความประณีต งดงาม อ่อนช้อย การร่ายรำจะช้าๆ และสงวนไว้สำหรับเจ้านายและชาววังเท่านั้น
แต่แน่นอนครับว่าศิลปะมันไม่เคยหยุดนิ่งอยู่กับที่ พอสังคมไทยเริ่มเปิดรับอิทธิพลใหม่ๆ จากข้างนอกเข้ามา ไอ้เจ้าต้นไม้แห่งละครไทยของเราเนี่ยก็เริ่มแตกกิ่งก้านสาขาใหม่ๆ ที่น่าสนใจออกมาอีกเพียบเลยครับ
ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากๆ เลยก็คือ ละครเสภาครับ คือมันมีวิวัฒนาการเป็น step step เลยนะ จากตอนแรกที่เป็นแค่การเล่านิทาน แล้วก็มีคนคอยขยับกรับให้จังหวะ พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ 2 ก็เริ่มมีวงปี่พาทย์เข้ามาเล่นประกอบ และในที่สุดก็มีการเอานักแสดงมาร่ายรำตามเนื้อเรื่องด้วย จนกลายมาเป็นเสภารำหรือการแสดงเต็มรูปแบบอย่างที่เราเห็นกัน ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีละครอีกแขนงหนึ่งที่มองออกไปข้างนอกเลย นั่นก็คือละครพันทางครับ อันนี้คือการเอาเรื่องราวจากต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นจีน มอญ พม่า มาผสมผสานกับการแสดงแบบไทยๆ ของเรา ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ทั้งดนตรี คือมันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมที่ลงตัวมากๆ จนเกิดเป็นสไตล์ใหม่ขึ้นมาเลย
แล้วมันก็มีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ที่เกิดขึ้นจากการเดินทางไปยุโรปแค่ครั้งเดียวแท้ๆ เมื่อเจ้านายไทยในสมัยนั้นได้ไปทอดพระเนตรการแสดงที่เรียกว่าโอเปร่าเป็นครั้งแรก โอ้โห มันจุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับวงการละครไทยเลย
และผลลัพธ์ที่ได้จากการไปดูโอเปร่าครั้งนั้นก็คือ การถือกำเนิดของละครดึกดำบรรพ์พันธุ์ครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือโอเปร่าเวอร์ชันไทยนั่นแหละ จุดเด่นสำคัญที่สุดเลยก็คือ นักแสดงต้องร้องเองและรำเองในคนคนเดียวกัน ซึ่งอันนี้ถือว่าฉีกขนบเดิมไปเลยนะครับ เพราะปกติจะมีคนขับร้องต่างหาก
กระแสความโมเดิร์นที่เข้ามาเนี่ยแหละครับ มันได้นำเราไปสู่ละครในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลยนะ คือเปลี่ยนจากที่เคยเน้นท่ารำเป็นหลัก มาสู่การใช้บทพูดและบทสนทนาในการดำเนินเรื่องครับ
วิวัฒนาการขั้นสุดท้ายเนี่ยมันมาพีคสุดๆ ในสมัยรัชกาลที่ 6 เลยครับ ถือว่าเป็นการเติมเต็มยอดของต้นไม้แห่งละครไทยให้สมบูรณ์แบบเลยก็ว่าได้ มันแตกออกมาเป็นละครยุคใหม่อีก 3 แบบหลักๆ ก็คือ ละครร้องที่ใช้เพลงดำเนินเรื่องเป็นหลัก ละครพูดที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก คือใช้บทพูดล้วนๆ และสุดท้ายละครสังคีตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว คือมีทั้งร้องทั้งพูดสลับกันไปเพื่อเล่าเรื่องครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดเนี่ยจะเห็นเลยว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของละครไทยก็คือ มันไม่ใช่ศิลปะที่ตายแล้วหรือถูกสตัฟฟ์ไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่มันเป็นประเพณีที่มีชีวิตชีวามากๆ มันปรับตัว มันเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะสะท้อนความคิดความเชื่อและจิตวิญญาณของผู้คนในแต่ละยุคสมัยออกมา และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญสำหรับพวกเราในวันนี้เลยครับว่า ในโลกยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยสื่อบันเทิงรูปแบบใหม่ๆ แล้วมรดกทางวัฒนธรรมที่เดินทางผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีแบบนี้ มันจะปรับตัวและวิวัฒนาการต่อไปในรูปแบบไหน เพื่อที่จะอยู่รอดและเติบโตไปพร้อมกับคนรุ่นใหม่ได้ ก็น่าคิดนะครับ